กรณีของนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยพี่น้องครับ นะครับ คำฟ้องร้องความวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาวินิจฉัยว่านะครับคำเรียกร้องว่านะครับผมจะอนุญาตอ่านให้ฟังนะว่า นะครับมีการพิจารณาความผิดของนายก ของ พิจารณาความเป็นรัฐมนตรี ของนางสาวแพทองธาร นายกรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเป็นการเฉพาะตัวหรือไม่เห็นไหมครับ เขาพิจารณาว่าคุณแพทองธารน่ะขาดคุณสมบัติตามจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ ไม่เหมือนกับพลเอกประยุทธ์นะพลเอกประยุทธ์เนี่ยเกินเวลาไหม แกไม่ได้ทำอะไรผิดแต่แกนั่งเขาบอกว่าห้ามนั่งเก้าอี้นานเกินแปดปี เขาก็ดูเกินไหมถ้ายังไม่เกินก็นั่งได้ นั่งต่อไปได้แต่ถ้าเกินก็ต้องหยุดนั่ง เห็นไหมล่ะปรากฏว่าแกก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ตรวจสอบแต่คุณแพทองธารเนี่ยเขาไม่ได้ว่าเวลานะครับมันคดีหนักนะครับคดีหนักนะครับซึ่ง ซึ่งเนื้อหาคำฟ้องก็คือซึ่งผู้ถูกร้องแถลงนะครับ อ่ะ ก็ก็บอกว่า คำร้องนะครับ อ่า เนื่องจากมีสมาชิกวุฒิสภาสามสิบหกคนเข้าชื่อเสนอคำร้องต่อประธานวุฒิสภาผู้ร้องว่าปรากฏคลิปเสียงการสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในวงเล็บผู้ถูกร้องกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชา ผ่านเผยแพร่ทางสื่อมวลชนเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งผู้ถูกร้องแถลงข่าวยอมรับว่าเป็นเสียงการสนทนาของตนกับสมเด็จฮุนเซนจริง แม้ผู้ถูกร้องจะแถลงข่าวในเวลาต่อมาว่าเป็นการพูดคุยทางโทรศัพท์แบบส่วนตัว โดยมีเจตนาที่จะเจรจาต่อรองอย่างนุ่มนวล เพื่อรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขและอธิปไตยของไทยก็ตาม แต่ผู้เข้าชื่อเสนอคำร้องเห็นว่าผู้ถูกร้องแสดงออกถึงความนิ่งเฉยและไม่ปฏิบัติหน้าที่โต้ตอบหรือกำหนดมาตรการรวมถึงการเจรจาระหว่างประเทศด้วยตนเองให้เป็นที่ประจักษ์ ตามหน้าที่ความรับผิดชอบของบุคคลผู้อยู่ในสภาวะวิสัยและพฤติการแห่งความเป็นนายกรัฐมนตรีที่พึงกระทำเพราะเหตุแห่งความสัมพันธ์ส่วนตัวในลักษณะเป็นฝั่งเดียวกันกับกัมพูชา พร้อมที่จะทำตามหรือจัดการตามที่ฝ่ายกัมพูชาต้องการมาโดยตลอด ส่วนแม่ทัพภาคที่สองผู้ถูกร้องเห็นว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามกับตน ผู้ถูกร้องไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสามประกอบมาตราแปดสิบสองว่าด้วยความเป็นรัฐมนตรีของของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลง เห็นไหมครับ ความหมายคือตรงนี้ครับพี่น้องคุณอุ๊งอิ๊งนะผิดจริยธรรมไม่ได้เกินเวลาเหมือนพลเอกประยุทธ์นะ ซึ่งปรากฏว่าศาลท่าน ก็พิจารณามีสองขยักพี่น้องครับขยักแรกคือศาลจะรับไว้ไหม ถ้าศาลถ้าศาลไม่รับไว้ก็จบไปครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอุ๊งอิ๊งมันก็ไปต่อชิวๆนะครับ <coughs> ขั้นที่สองถ้าศาลรับไว้เนี่ยเขาก็ยังพิจารณากันต่อครับศาลเก้าท่านนะ จะพิจารณากันต่อว่าให้พักไหมตามคำร้องให้หยุดไหมให้วินิจฉัยไหม ซึ่งปรากฏว่า นะครับผลที่ตัดสินออกมาขออนุญาตอธิบายเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องคนไทยคนกัมพูชาคนลาวได้เข้าใจเด้อพี่น้องครับ ศาลชั้นแรกนะพิจารณาว่าจะรับไหมนะผลปรากฏว่าผลปรากฏว่าตัดสินใจว่ารับนะเก้าต่อศูนย์ นะครับ ทั้งเก้าท่านนะบอกว่ารับไว้พิจารณาเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่อุ๋งอิงจะลอยนวลหนีไปได้ก็หายไปแล้วล่ะครับพอรับไปแล้วนะครับรับแบบเป็นเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์ ต่อมาน่ะศาลท่านพิจารณาว่าให้หยุด ปฏิบัติหน้าที่ไหม นะครับถ้าให้หยุดเนี่ยก็แปลว่าจะให้เวลาอีกสิบห้าวันให้อุ๋งอิงมาแถลงนะครับหลังจากนั้นศาลท่านก็พิจารณา ถ้าถ้าอุ๋งอิงแถลงแล้วฟังขึ้นอุ๋งอิงก็รอดตัวไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็กลับไปทำงานต่อ แต่ถ้าศาลท่านพิจารณาว่าไม่มีน้ำหนักก็แปลว่าอะไรแปลว่าศาลท่านก็จะสั่งดำเนินการให้ปลด อุ๋งอิงก็จะกลายเป็นเหมือนคุณเศรษฐานะครับ ปรากฏว่าการพิจารณาน่ะว่าให้หยุดไหมน่ะ ผลปรากฏออกมาน่ะคือเก้าต่อศูนย์อีก น้องครับ พิจารณารับหรือไม่รับน่ะเก้าต่อศูนย์นะครับพิจารณาว่าหยุดหรือไม่หยุดน่ะ พิจารณารับ เก้าต่อศูนย์เหมือนกัน <laughs> นะครับ เอฟ ซี เพื่อไทยอย่าเพิ่งโวยวายครับนะครับที่เขาบอกออกข่าวบอกว่า มติให้หยุดเจ็ดต่อสองนะจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับพี่น้องไปอ่านดูครับ มติให้หยุดนะคือเก้าต่อศูนย์เหมือนกันครับเพราะอะไรครับ มีเจ็ดท่านในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีเจ็ดท่านบอกว่าให้หยุด โดยปราศจากเงื่อนไขหมายความว่า ไม่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องไม่มีคนชื่อแพทองธารเข้าไปใกล้เด็ดขาดไม่ว่าอะไรก็ตามแม้แต่ห้องน้ำนายกรัฐมนตรีมึงก็ห้ามใช้ นะ แต่ว่ามันมีสองท่านครับท่านบอกว่า ให้หยุดเฉพาะ อำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวกับกลาโหม ที่เกี่ยวกับคลังแล้วก็ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนอกนั้นให้หยุดเหมือนกัน <laughs> นะครับอำนาจนายกรัฐมนตรีมันครอบจักรวาลนะครับ ท่านบอกว่าอันอื่นนะให้ทำไปได้ไม่เป็นไรหรอกมันอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าไปนะ มันอยากจะไปอันอื่นก็แล้วแต่มันนะมันจะไปเป็นประธานเปิดงานบุญงานบวชอะไรก็ให้ไปทำนะแต่ว่าถ้างานที่เกี่ยวกับกลาโหมเกี่ยวกับคลังเกี่ยวกับเงินกับทองเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับแต่อันอื่นทำต่อไปได้แต่เสียงส่วนใหญ่เก้าท่านนะบอกไม่ต้องเว้นสักอันนะมึงต้องหยุดให้หมดนะครับห้องน้ำนายกรัฐมนตรีมึงก็ห้ามเข้าห้ามเข้ามาใกล้เก้าอี้ตัวนี้ สรุปว่าฝ่าย ฝ่ายที่บอกว่าไม่ให้ทำสักอย่างนะชนะนะครับเจ็ดต่อสอง จริงๆแล้วก็คือเก้าต่อศูนย์นั่นแหละเพราะว่าทุกท่านบอกว่าต้องหยุดเนี่ยนะ <laughs> นะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรถ้าทางพรรคเพื่อไทยจะมีกำลังใจขึ้นถ้าจะพูดว่าเจ็ดต่อสองก็ไม่เป็นไร นะจริงๆมันก็คือเก้าต่อศูนย์นั่นแหละครับพี่น้องครับ นะครับทีนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็มาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้เนี่ยมีคนของเพื่อไทยแล้วก็คนของก้าวไกลเนี่ย ออกมารณรณรงค์อย่างหนักครับนะครับว่าทำไมตุลาการแค่เก้าท่านเนี่ย ถึงมีความสำคัญกว่าประชาชนคนไทยตั้งยี่สิบสี่ล้าน นะครับเขาพูดกันเหมือนว่าคนสิบล้านที่กาให้อุ๋งอิงคนสิบสี่ล้านที่กาให้พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาต้องการให้อุ๋งอิงเนี่ยทำต่อ นะ แล้วทำไมคนแค่เก้าคนนี่ถึงมีอำนาจในการสั่งอุ๋งอิงหยุดได้สั่งปลดอุ๋งอิงได้สั่งยุบพรรคก้าวไกลก็ได้มันเพราะอะไรนะ ผมก็ต้องขออนุญาตอธิบายตรงนี้ให้ทุกคนเข้าใจครับ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากติกาครับนี่แหละคือกฎกติกาครับเหมือนเล่นกีฬาเนี่ยพี่น้องครับแข่งขันฟุตบอลนี่พี่น้องครับ ทีมหนึ่งมีสิบเอ็ดคนทีมหนึ่งมีสิบเอ็ดคนแข่งฟุตบอลนะครับกองเชียร์บนอัฒจันทร์นี่แต่ละทีมนี่มีเป็นหมื่น พี่น้องนึกถึงทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ไหม นะครับ นักฟุตบอลก็สิบเอ็ดคนต่อสิบเอ็ดคนทั้งกองเชียร์ทั้งผู้จัดการทีมรวมนี่ฝ่ายหนึ่งละฝ่ายละห้าสิบแล้วแหละนะกองเชียร์อีกเป็นหมื่นบนอัฒจันทร์นะพี่น้องทราบไหมครับว่าแต่กติกาก็คือผู้ชายคนเดียวที่อยู่กลางสนามที่เป่านกหวีดที่เป็นกรรมการน่ะ ไอ้คนนี้มันพูดคำไหนทุกคนต้องเชื่อ พี่น้องครับนี่แหละเขาเรียกว่ากติกาพี่น้องครับกองเชียร์เป็นหมื่นนะครับทีมฟุตบอลตัวเองเตะออกกองเชียร์บอกไม่ออกไม่ออกไม่ออก กรรมการเขาบอกว่าลูกฟุตบอลออกแล้วเป่านกหวีดปี๊ดออก ถึงกองเชียร์เป็นหมื่นจะตะโกนพร้อมกันว่าไม่ออกมันก็ไม่มีความหมาย นะครับกติกาบอกไว้ถ้ากรรมการบอกว่าออกก็คือออก นี่แหละครับนี่คือกติกา นะครับ เหมือนกันกับศาลนี่พี่น้องครับเหมือนกันกับศาลนี่ถ้าพวกเราเราท่านท่านบอกว่าชีวิตเราสำคัญนี่ถ้างั้นนี่เราจะมีผู้พิพากษาไว้ทำไมตามศาลจังหวัดต่างๆนะพี่น้องทราบไหมว่าผู้พิพากษานี่สามารถตัดสินว่าเอาไอ้นี่ไปฆ่าทิ้ง ไอ้นี่มันมีคดีหนักต่างๆนานาสมควรโทษประหาร เห็นไหมไอ้นี่มีความผิดต่างๆนานาเอามันไปจำคุกยี่สิบปีไอ้คนนี้มีความผิดเท่านี้ให้ชดใช้หนี้สินให้ต่างๆนานาพี่น้องทราบไหมครับผู้พิพากษาที่ทำหน้าที่นั่นนะมันแค่คนคนเดียว เอาง่ายๆครับถ้าพี่น้องกองเชียร์ก้าวไกลกองเชียร์เพื่อไทยบอกว่าคนเยอะกว่ากูมีคนตั้งสิบสี่ล้านถึงจะมีเท่าไหร่ความถูกก็ถูกผิดก็คือผิด พี่น้องครับเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคนครับมันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนคน พี่น้องครับก็เหมือนผู้พิพากษาตัดสินนี่แหละไอ้นี่ไปฆ่าคนตาย คนจะขนท่านจะขนญาติพี่น้องมาเท่าไหร่เอามาทั้งหมู่บ้านบอกว่าไอ้คนนี้ไม่มีความผิดเราช่วยกันโหวตแต่ผู้พิพากษาเขามาแค่คนเดียวเขาบอกว่านี่มันผิดกฎหมายมันทำคนตายเพราะฉะนั้นต้องเอามันไปประหาร ทั้งโลกนี้มันไม่มีใครฟังท่านหรอกครับท่านจะมาทั้งหมู่บ้านถ้าไอ้คนนี้ทำผิดก็คือผิด เหมือนกันกับระบอบประชาธิปไตยพี่น้องครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าท่านมันไม่ใช่อยู่ดีๆก็มาครับเขาสรรหามามาจากอดีตผู้พิพากษามาจากอดีตคณบดีนิติศาสตร์ เฟ้นกันมาแต่ละขั้นแต่ละกรกว่าจะคัดเลือกกันมาได้สุดท้ายกว่าจะได้เก้าคนน่ะนะครับอันนี้น่ะคือที่สุดของที่สุดของเพชรยอดมงกุฎและ เอาผู้ทรงคุณธรรมเอาผู้ทรงสติปัญญา เอาผู้ทรงจริยธรรมนะครับมีวิถีชีวิตที่ดีงามที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่เราจะหาได้แล้วล่ะ ไม่ได้บอกว่า perfect นะมันก็คงมีความดีชั่วธรรมดาคนของเราเนี่ยแหละแต่ว่านี่ดีที่สุดเท่าที่เราหาได้เพื่ออะไรครับเพื่อให้มันเป็นคนรักษากติกา นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กติกาเกี่ยวกับทางการเมืองนี่นะ พี่น้องครับ เราไม่สามารถที่บอกว่าถ้าคนส่วนใหญ่บอกว่าอะไรแล้วถูกได้นะพี่น้องครับคนส่วนใหญ่ต่อให้มากแค่ไหนต่อให้มาทั้งสิบสี่ล้านถ้ามันผิดก็คือผิด พี่น้องครับ มันไม่ได้แปลว่าคนเยอะแล้วจะต้องถูกนะพี่น้องกติกามันก็คืออยู่เห็นไหมล่ะ คำฟ้องเขาเขียนเอาไว้ เขาสงสัยว่ายายอุ๋งอิงเนี่ยทำไมมันไปคุยกับฮุนเซนแบบลุงแบบหลานทำไมมันไปพูดกับเขาว่า ไอ้ที่บอกว่าจะปิดด่านมันไม่ปิดจริงหรอกนะหนูจะว่าอย่างนี้คุณลุงสั่งมาเลย uncle สั่งมาอยากได้อะไรเดี๋ยวหนูจัดให้ แล้วก็ไม่ต้องสนใจนะไอ้แม่ทัพภาคที่สองมันเป็นคนของอื่นๆมันเป็นศัตรูของเรา คำกล่าวพวกนี้เข้าข่ายไหม ว่าคุณกำลังเข้าข้าง อริราชศัตรูคุณเอาข้อมูลของประเทศไทยไปบอกเขา ซึ่งถ้าคุณเป็น นายนางสาวกอไก่ขอไข่ทั่วไปมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่นี่คุณเป็นนายกรัฐมนตรี คุณมีหน้าอำนาจหน้าที่คุณเป็นประธานสมช แม่ทัพนายกองจะทำอะไรมันต้องผ่านลายเซ็นคุณ เราต้องการส่งทหารไปรบเท่าไหร่ใช้อาวุธเท่าไหร่จะยิงตอนไหนนายกรัฐมนตรีรู้หมด แล้วคลิปตรงนี้เนี่ยมันเป็นความลับ เราไม่มีใครไปกดดันไม่มีใครไปดักฟังไม่มีใครไปอะไรนะคนที่ท่านเรียกว่า uncle คนที่ท่านเรียกว่าลุงเนี่ยเพื่อนสนิทของพ่อท่านนะมันเอามาแฉ มันยิ่งทำให้ดูแย่เข้าไปใหญ่นะพวกท่านหักหลังกันเอง เห็นไหม น้องๆทราบไหมพวกเรามันจะมีใครกลั่นแกล้งได้ ถึงคนสิบสี่ล้านบอกว่าไม่เป็นไรแพทองธารทำต่อไปประเทศมันจะชิบหายก็ช่าง มันไม่ใช่นะเว้ยประเทศไทยมันไม่ใช่แค่ของคนสิบสี่ล้านมันไม่ใช่ว่าท่านโหวตชนะสิบล้านเสียงแล้วแปลว่าไอ้แพทองธารมันจะให้กัมพูชามาฆ่าพวกกูก็ได้เหรอ หืม มันไม่ได้แปลว่าคนเยอะแล้วจะต้องชนะนะครับทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำกติกา ทั้งเก้าท่านเขาก็มาตามกติกามันกำหนดเอาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจริยธรรมคุณธรรมในการรักษาผลประโยชน์รักษาอธิปไตยรักษาเกียรติภูมิของประเทศไทยเนี่ย มันต้องบังคับไว้ครับพี่น้องครับเห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนี่ไอ้พวกนี้ที่จะมารณรงค์กันนะพวกก้าวไกลทั้งหลายเนี่ยตอนนี้เนี่ยมารณรงค์เลยทำไมเก้าคนถึงเอาชนะถึงมีค่ามากกว่าสิบสี่ล้านคนนะก็ต้องบอกครับมึงจะมาอีกยี่สิบสี่ล้านรวมกับที่พวกกาเพื่อไทย ถ้ามันไม่ถูกต้องมันก็ต้องผิด พี่น้องครับ จริงไหมล่ะ ผมก็ถามหน่อยเถอะครับไอ้พวก ไอ โอ ทั้งหลายมาเป่าล้างสมองเนี่ยไปถามคนสิบสี่ล้านหรือยังว่าเขาเต็มใจให้ไอ้อุ๊งอิ๊งมันขายชาติไหม หืมไปถามคนสิบล้านที่กายพรรคเพื่อไทยน่ะผมถามหน่อยครับแม้แต่คนของเพื่อไทยตอนนี้น่ะพอใจไหมกับสิ่งที่ไอ้อุ๊งอิ๊งมันคุยกับอังเคิลมันน่ะ เห็นไหมล่ะ นี่ไงครับเพราะฉะนั้นนี่เรื่องนี้นะไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนคนครับกติกาก็คือกติกาครับนะจะมาสิบสี่ล้านก็ช่างเถอะเก้าท่านนี่เขาก็ไม่ได้กลั่นแกล้งใครเขาพูดตามกฎหมาย เห็นไหมล่ะแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะไล่มันออกนะไอ้อุ๊งอิ๊งน่ะเขาบอกว่าให้ท่านนายกน่ะหยุดทำหน้าที่ก่อนตอนนี้ นะสู้กันตามกระบวนการยุติธรรมนี่แหละให้ท่านลงก่อนเนาะท่านนายกนะท่านพักก่อนเรายังไม่ได้ไล่ท่านออกนะเราให้ท่านพักไปเพื่ออะไรครับเพื่อให้ท่านไปเตรียมเอกสารท่านก็มา สู้คดีสิท่านก็มาอธิบายสิว่าท่านไม่ได้ทำร้ายประเทศไทยท่านไม่ได้เข้าข้างศัตรูอย่างไรท่านก็อธิบายได้เห็นไหมล่ะในระหว่างนี้เนี่ยเพื่อความสบายใจทุกฝ่ายทหารไทยเขาก็จะได้ขับเคลื่อนขบเคี่ยวกับกัมพูชาต่อไปอย่างสบายใจไม่ต้องระแวงว่าพูดอะไรไปเดี๋ยวไอ้นายกแม่งตอนคืนมันก็โทรไปบอกลุงมันอีก ส่งแผนที่อะไรเดี๋ยวมันก็ส่งไลน์ไปให้ลุงมันอีกเห็นไหมล่ะเราก็ไม่ไว้ใจเท่านั้นแหละนะทุกท่านครับมันไม่มีใครลำเอียงครับถ้าอีกสิบห้าวันยายอุ๊งอิ๊งมันมาแถลงไขวันมันจริงใจมันไม่ได้ทำอะไรเสียหายมันก็กลับมาเป็นต่อ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ผมขอเรียนเลยครับอย่าหลงกลของพวกก้าวไกลเด็ดขาดตอนนี้พวกมันมาปั่นว่าทำไมคนสิบสี่ล้านถึงแพ้คนเก้าคน เห็นไหมครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเท่าไหร่หรอกครับมันไม่ได้เกี่ยวว่าจำนวนคนเท่าไหร่ มันสมมันสำคัญอยู่ที่ว่า ใครเป็นฝ่ายที่ถูกต้อง นะ ตุลาการทั้งเก้าท่านเขาก็มาทำหน้าที่ก็เหมือนกรรมการในสนามฟุตบอลน่ะหืมก้าวไกลมึงคิดว่ากองเชียร์มึงเยอะกว่าแล้วด่ากรรมการกรรมการมีแค่คนเดียวกูต้องตัดสินให้ทีมกูชนะเอาไอ้ห่าถ้าทีมมึงแพ้มันก็คือแพ้นั่นแหละ มึงจะมาเชียร์เป็นหมื่นคนกรรมการคนเดียวเขาก็ตัดสินฝ่ายที่ชนะก็คือชนะ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นนี้เนี่ยตัดออกไปได้เลยก้าวไกลเลิกพูดได้แล้วมันเป็นการดูถูกสติปัญญาคนสิบสี่ล้านนะ คนสิบสี่ล้านคนคนสิบล้านคนที่กาพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ไม่ได้โง่หรอกนะ หืมเขาก็ดูออกอยู่พี่น้องครับพี่น้องทั้งสิบสี่ล้านทั้งสิบล้านท่านพิจารณาเอาเถอะครับไอ้ประเด็นไอ้ที่บอกว่า เก้า เก้า ตุลาการเก้าท่านมันมีความหมายมันไม่ใช่แล้วนี่คือการเบี่ยงประเด็น นะครับผมขออนุญาตเรียนไว้ตรงนี้พี่น้องครับ นะครับอย่าตกเป็นเครื่องมือของพวกนี้และที่สำคัญนะพี่น้องครับ ประเทศไทยนะมันจำเป็นที่ต้องใช้แก้กฎหมายรัฐธรรมนูญหกสิบผมจะขออนุญาตนอกเรื่องเล่าสู่ฟังครับ นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ปริมาณเท่านั้นนะน้องๆนะครับน้องๆคนรุ่นใหม่นะใครเรียนวิชา ประชาธิปไตยมาใครเรียนอะไรมานะผมต้องบอกว่านะ คนเรานะมันไม่ได้เอาแค่ปริมาณน้องๆครับการพัฒนาประเทศมันไม่ใช่เล่นขายของนะครับที่ผ่านมานะพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนะเขาพยายามเรียกร้องว่า การเมืองการปกครองเนี่ยต้องระหว่างประชาชนกับนักการเมือง นะครับเขาบอกแค่นี้ครับเขาบอกว่าถ้าประชาชนเลือกใครเนี่ย ต้องให้คนนั้นมีอำนาจเต็มเห็นไหมไอ้เท้งมันถึงเรียกร้องว่า ให้ยกเลิกการกฎอัยการศึกต้องคืนอำนาจให้รัฐบาลพลเรือน นะครับแต่รัฐธรรมนูญหกสิบของเราน่ะมันสร้างกลไกในการให้คานอำนาจได้พี่น้องครับต่อให้ชนะเลือกตั้งไปเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าจะทำอะไรได้ตามใจพี่น้องครับมันยังมีองค์กรอิสระมันยังมีกองทัพมันยังมีหน่วยงานต่างๆที่สามารถตรวจสอบถ่วงดุลกันได้ เห็นไหมเพราะเมื่อก่อนนะเราเคยให้แต่ฝ่ายการเมืองเท่านั้นมันตรวจสอบกันเอง เราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าถ้าให้นักการเมืองตรวจสอบกันเองนะมันไปไม่รอด พี่น้องครับตั้งแต่ปีสี่สี่เป็นต้นมาเนี่ยเราก็หวังว่าพรรคการเมืองมันจะมีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลตรวจสอบกันปรากฏว่าท่านทักษิณเก่งเกินไปครับซัดสะพรรคประชาธิปัตย์ศูนย์พัน มันเลยไม่เกิดตรวจสอบอะไรครับพรรคประชาธิปัตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่ไทยรักไทยตั้งแต่พลังประชาชนมาเพื่อไทยเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์แม้แต่ยื่นอภิปรายยังไม่มีปัญญาเลยสสมันไม่พอน่ะ เห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารอให้ฝ่ายการเมืองมาตรวจสอบกันเองเนี่ยมันทำไม่ได้ แล้วในโลกยุคใหม่ตอนนี้พี่น้องครับในยุคสมัยนี้นี่พี่น้องคิดว่าถ้าเราจะรอให้ รัฐบาลกับฝ่ายค้านตรวจสอบกันเองเนี่ยผมถามหน่อยครับพี่น้องคิดว่าพรรคก้าวไกลเป็นลูกน้องพรรคเพื่อไทยไหม มันจะกล้าตรวจสอบเหรอ ถามจริงเถอะนะ เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการคานอำนาจสร้างหน่วยงานต่างๆมันไม่ใช่แค่ว่าชนะเลือกตั้งแล้วจะกูจะทำอะไรกับประเทศก็ได้ มันไม่ใช่ครับมันถึงมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี่ไงมันถึงมีปปชมีสตงเห็นไหมล่ะ มีฝ่ายต่างๆเขาให้อำนาจรัฐธรรมนูญหกสิบให้อำนาจกองทัพสามารถประกาศกฎอัยการศึกได้ เห็นไหม ถ้ากองทัพประกาศอัยการศึกไม่ได้แต่ประเทศไทยเราแพ้ฮุนเซนไปตั้งนานแล้ว ตอนนี้ฮุนเซนน่าจะเข้ามาลุกเข้ามาใน ผมว่าถึงเดชอุดมแล้วที่อุบลน่ะนะแถวเขื่อนสิรินธรแถวอะไรทั้งนั้นมันคงเข้ามาถึงแถวนี้หมดแล้วล่ะนะ ทางช่องจอมทางตราดทางอะไรก็คงมากันหมดแล้วล่ะครับเพราะว่า พวกเราก็เห็นอยู่ว่าเพื่อไทยแม่งสับขาไปสับขามาสับขาหลอกกองทัพไทยเอาใจช่วยฮุนเซน เห็นไหมล่ะทหารไทยเขาก็ต้องใช้กฎอัยการศึก เห็นไหมเขาไม่ต้องปฏิวัติรัฐประหารเขาใช้กฎอัยการศึกเข้าไปในพื้นที่ขัดแย้งเขาก็มีอำนาจเต็มเขาก็ชนกับทหารกัมพูชาได้ประเทศไทยเลยรอดมาได้ นี่นะต้องขออนุญาตอธิบายไว้